ท่านผู้ชม สวัสดีครับ ผม ไปเจอนกสองตัวนี้ เขา กำลังฟัก ลูกอยู่นะครับ พอดี หมาไป แคะตรงไอ้ที่เขาทำรังอยู่นะครับ ดีผมนั่งเฝ้าก่อนเนี่ยตรงเนี้ย ผมเลยเอาอะไรมา ใส่ไว้ กลับคืนครับ แล้วก็เอาอะไรใส่ ไม่ให้หมามันเข้าไป ทำอะไรได้ เดี๋ยวผมจะคอยดู ว่า เขาจะ กลับมาหาลูกเขาไหม อ๋อ นี่ครับ กลับมาแล้วครับเนี่ย บิน ท่านผู้ชม เขากลับมาแล้ว เดี๋ยว ผมจะสังเกตการณ์จะจับตาดูว่า เขาจะ กล้าเข้าที่รังเขาไหมครับ เพราะว่า เท่าที่ดูเนี่ย เขายัง กังวลอยู่นะ นี่ครับ เขายังไม่กล้าที่จะเข้าไปนะ ผมเองก็ กลัวว่าเขาจะไม่กลับสงสารลูกเขานะ สองตัวนี่ฟักแล้ว อีกตัวหนึ่ง ออกมาครึ่งตัวคือออกจากไข่แล้วล่ะครับ แต่ยังอยู่ แต่ขาเขายังอยู่ในไข่อยู่เลยนะครับ กลัว ว่าเขาจะไม่กลับไปที่รังเขา เดี๋ยวผมจะคอยดูนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องหาอาหารมาให้ ตัวเมียนะครับ มาส่งตัวเมีย แต่ยังไม่เห็นตัวเมียเลย เขาจะบินโฉบไปโฉบมานะ หัวจะมีหงอนครับ ฝน ภาวนาให้เขากลับไปที่ลูกเขา ขอให้กลับไปดูลูก ครับท่านผู้ชม เขากลับมาแล้วครับเนี่ย เขาเอาอาหารมาส่ง ท่านผู้ชม ตอนนี้เขาเอาเหยื่อมาให้ลูกเขานะครับ ลงไปแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เขากลับมาแล้วครับ ผมไม่ได้อยู่ใกล้นะครับ ผมใช้การซูมเอานะครับ เขาจะขุดหาไส้เดือนนะครับเนี่ย ต่อนะครับ คืออีกามัน ไล่จิกไล่กิน ลูกนกที่อยู่แถวนี้ จนหมดเลยนะครับ เขาก็เลยหลีกเลี่ยง ที่จะเจาะโพรงข้างบน ก็คือมาอยู่ข้างล่าง แต่มันเสี่ยงนะครับ จะมีหมา วันนั้นดี ที่ผมเห็นทันนะครับ วิ่งรองเท้าหลุดข้างหนึ่งเลย ก็เลยมาทำให้เขา แล้วก็มาสังเกตดูว่าเขากลับมาไหม วันนี้ก็รู้สึกดีใจว่าเขากลับมาแล้วนะครับ เขากลับมาดูลูกเขา ลูกเขามีอยู่3ตัวนะครับ เขามีน้องอยู่3ตัวนะครับ ก็ดีใจรู้สึกดีใจ ผมไม่ได้อยู่ใกล้นะครับ ใช้การซูมเอานะครับ มาแล้ว ตัวผู้เอาเหยื่อมาให้ตัวเมียนะครับ ผมไม่กล้าพูดเสียงดังนะครับท่านผู้ชม เขากลับมาแล้วนะครับ เขาเอาเหยื่อมาป้อน ตัวเมียนะครับ ขอโทษท่านผู้ชมนะครับ กล้องไม่นิ่งนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เขากำลัง หาเหยื่อให้กับ ตัวเมียนะครับ น่าจะเป็นหาพวกตั๊กแตน เมื่อกี้มีเหยี่ยวบินมานะครับ นกบินหนีหมดเลย แล้วเขากลับมาแล้ว เดี๋ยวเรารอดูเขาจะบินมาที่รังนะครับ เราคอยดู เขาจะเอาไปให้ตัวเมียนะครับ อีกามาแล้ว น่าจะได้ไส้เดือนมานะครับ จริงๆแล้วบนต้นไม้ทำไมเขาไม่ทำนะครับ ตรงแถวเนี้ย อีกาเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งลูกนกทั้งหลายที่ทำรังอยู่บนต้นไม้นะครับ อีกามันไปจิกกินหมดเลย เขาเลยน่าจะหลีกเลี่ยง เลย มาใช้ อันนี้ทำเป็นรังแทนนะครับ อยู่บนต้นไม้นี่น่าจะมี ทั้งอีกาทั้งเหยี่ยวนะครับ มาแล้วนะครับ เขาจะขุดหาไส้เดือนนะครับเนี่ย ต่อนะครับ คืออีกามัน ไล่จิกไล่กิน ลูกนกที่อยู่แถวนี้ จนหมดเลยนะครับ เขาก็เลยหลีกเลี่ยง ที่จะเจาะโพรงข้างบน ก็คือมาอยู่ข้างล่าง แต่มันเสี่ยงนะครับ จะมีหมา วันนั้นดี ที่ผมเห็นทันนะครับ วิ่งรองเท้าหลุดข้างหนึ่งเลย ก็เลยมาทำให้เขา แล้วก็มาสังเกตดูว่าเขากลับมาไหม วันนี้ก็รู้สึกดีใจว่าเขากลับมาแล้วนะครับ เขากลับมาดูลูกเขา ลูกเขามีอยู่3ตัวนะครับ เขามีน้องอยู่3ตัวนะครับ ก็ดีใจรู้สึกดีใจ ผมไม่ได้อยู่ใกล้นะครับ ใช้การซูมเอานะครับ มาแล้ว ขอภาวนาให้ลูกเขารอดทั้งสามนะครับ บริเวณนี้ต้นไม้เยอะนะครับ เป็นบริเวณวัด แต่ก็ยังว่าแหละครับ อีกาเยอะ หลวงพ่อบอกว่ามันจิกกินลูกนก แทบไม่เหลือเลย คลิปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันหน้าผมจะมาดูอีก ว่าน้องยังปลอดภัยดีอยู่ไหม เพราะว่าตรงนี้มันล่อแหลมกับหมามันเยอะนะครับ บริเวณนี้ก็คือเป็นป่าเป็นต้นไม้เยอะแยะเลย แต่ว่าไม่ปลอดภัยสำหรับเขา เขาเลือกที่จะมาอยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับ ปกติอีกาบินว่อนอยู่แถวนี้นะ วันนั้นผมก็สงสัยอยู่ทำไมอีกาบินอยู่แถวนี้เยอะจัง ผมก็เลยมานั่งอยู่ที่กระท่อม สังเกตเห็นนกตัวนี้นะครับ น้องเขาบินวนไปวนมาผมก็สงสัยผมก็สังเกตเห็นว่าเขาเอาอาหารมาทำอะไรหรือเขามากินอะไรตรงนี้ สังเกตดูดีก็คือเขาเอาอาหารมาส่งตัวเมียนะครับ ตอนนั้นตัวเมียกำลังฟักไข่อยู่ พอดีไอ้ที่รู้ว่าฟักไข่ก็คือ อย่างที่ผมกลัวแหละครับ หมาว่ามันอยู่ข้างล่างครับ หมาวิ่งมาพอมันรู้มันงัดไอ้ตัวถังน้ำนะหงายท้องเลยครับผมวิ่งรองเท้าหลุดมาไล่มาทีนี้ก็เห็นตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ฟักออกมาแล้วส่วนตัวที่3นี่ก็คือ ไข่หลุดออกไปครึ่งใบแล้ว ตัวขาเขายังอยู่บน ไข่อยู่เลยนะครับ ยังมีคราบเลือดอยู่ ผมก็เลย รีบเอา ปิดเหมือนเดิมแล้วก็เอาหินเอาอะไร มา ปิดเพื่อที่จะไม่ให้หมามันเข้าไปนะครับ เพราะว่ากลัวว่าหมาเขาจะไปทำร้ายน้องนะครับ แล้วก็ พยายามเอาอะไรปะ กั้นไว้ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่าตอนที่เขาเอามา ให้ตัวเมียนะครับ บางครั้งตัวเมียก็ออกมาหาเองด้วยนะครับบางที ก็คือ น่าจะหาช่วยกันนี่แหละครับ บางทีเขาก็เอามาป้อนกันด้วยนะครับ เนี่ยมาแล้วนะครับ แล้วเขาก็เรียก เสร็จพอเขาป้อนเสร็จพอเขาให้อาหารตัวเมียเสร็จแล้วเขาก็ ออกไปหาอีก ทั้งวันเลยนะครับ ไปแล้วไปที่นู่นไปที่ป่านู่นเลยนะครับ นู่นไกลมากเลยนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้เป็นป่าหมดเลยนะครับ มีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ